มาดูต้นไม้อีกหนึ่งต้นนะคะ อีกหนึ่งชนิด อันนี้สั่งมาจากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เขาเรียกว่าต้นอีนูน คุณยายก็ไม่เคยกินนะคะ แต่เขาบอกว่าอร่อยมาก แล้วก็มีวิตามินสูง ต้นอีนูนผลมันก็กินได้ เป็นอาหารได้นะคะ คุณยายก็ซื้อมามันก็แห้งมากเลยค่ะ ก็เอามาเสียบไว้ตรงนี้ เห็นไหมคะ อันเขาจะขูดรากมาค่ะ แล้วเขาก็จะแตก อันนี้มันจะเป็นเถานะคะ เป็นเถาวัลย์ ก็บอกว่าปีเดียวออกดอกแล้วก็ได้ผลเลยค่ะ คุณยายได้กี่ต้นเนี่ย เอาให้ดู อันนี้หนึ่งต้นนะคะ แล้วก็ต้นนี้ก็ไม่ค่อยสวย อ่า ก็เสียบไว้งั้นละค่ะ ก็ไม่สวยได้สอง แล้วก็อันนี้อีกต้นหนึ่ง สามต้นก็พอแล้วค่ะ ขอให้มันติด เขาเรียกต้นอีนูนนะคะ ก็ไม่เคยกินค่ะ เห็นเขาบอกว่าอร่อยก็เลยซื้อมาปลูกเอาไว้ทำพันธุ์นะคะ คนอุบลคงจะรู้จักดี ถ้าได้เห็นคลิปนี้ก็เป็นพืชที่มาจากด้านโน้น แต่ว่าทางบ้านคุณยายก็ไม่รู้ว่าในป่านี้มีต้นอีนูนไหม คุณยายไม่มั่นใจเนาะ มันอาจจะเกิดที่ฝั่งลาวด้านอุบลอย่างเดียวก็ได้ อันนี้คือต้นอีนูนนะคะ เดี๋ยวมียายปลูกชำไว้ตรงไหนอีก ไม่มีค่ะ รู้สึกว่าได้สามต้น ซื้อมาร้อยกว่าบาทได้สาม ร้อยกว่าบาทได้สามชิ้นนี่ค่ะ เขาขุดรากมา ต้นอีนูนนะคะ